พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวเลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ พระคำนำชีวิตสำหรับวันนี้อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว วันนี้มาพบกันนะครับอยากจะขอขอบคุณคุณผู้ฟังครับคุณกรวินจากตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับที่ได้กรุณาส่งของใช้มาให้กับลูกๆในพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ของเรานะครับมีทั้งของเล่นและก็มีหน้ากากอนามัยที่เย็บด้วยผ้ามาให้นะครับจำนวนหนึ่งแล้วก็มีตุ๊กตามีกระเป๋ามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ขอรับไว้ด้วยความขอบคุณนะครับ ขอพระเจ้าได้ทรงอำนวยพระพรแก่ท่านที่ได้กรุณาส่งของใช้เหล่านี้มาให้กับลูกๆในบ้านพระคุณอุปถัมภ์ครับ คุณผู้ฟังครับพูดถึงชีวิตของมนุษย์เราจะมีอยู่สองด้านครับ ด้านมืดกับด้านที่สว่าง มักจะไปควบคู่กันเสมอซึ่งด้านมืดและด้านสว่างของชีวิตนั้นอาจารย์เปาโลท่านได้นิยามเอาไว้นะครับว่า ความชั่วและความดี ซึ่งเป็นสองเหตุการณ์สองเรื่องที่มักจะคอยขัดขวางกันอยู่เสมอ อาจารย์เปาโลท่านได้กล่าวว่า เมื่อใดก็ตามที่ท่านอยากจะกระทำความดีแต่ปรากฏว่าความชั่วก็ผุดขึ้นปรากฏขึ้นที่มันจะขัดขวางไม่ให้กระทำความดี คุณผู้ฟังครับการต่อสู้การขัดขวางในจิตใจของเราแบบนี้เกิดขึ้นกับทุกๆคนครับไม่ว่าเด็กไม่ว่าเล็กไม่ว่าเป็นผู้ใหญ่หรือไม่ว่าจะเป็นใครมันไม่เลือกหน้านะครับความคิดในทางต่ำมักจะผุดขึ้นมาขัดขวางเวลาที่เราจะกระทำในสิ่งที่ดีอยู่บ่อยๆนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราไม่อาจจะฟันธงได้ว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายหรือว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นอย่างไร แต่ผมกำลังชี้ให้คุณผู้ฟังเห็นว่านี่เป็นธรรมชาติบาปเป็นธรรมชาติของเนื้อหนังที่มนุษย์ทุกๆคนจะต้องพบจะต้องเจอว่าชีวิตมุมหนึ่งจะสว่าง ชีวิตอีกมุมหนึ่งก็จะอยากจะอยู่ในความมืดอยู่ต่อไป คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อยี่สิบสี่และข้อยี่สิบสามนะครับได้บันทึกขอพระเจ้าช่วยให้เราที่จะค้นพบตัวตนค้นพบวิถีทางชีวิตของเราจริงๆเอาไว้นะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังก่อนที่เราจะศึกษาในเรื่องราวชีวิตของโยเซฟและครอบครัวของท่านต่อไปนะครับเรามาอ่านกันก่อนในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับข้อยี่สิบสามและข้อยี่สิบสี่ได้กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงค้นดูข้าพระองค์และทรงทราบจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงลองข้าพระองค์และทรงทราบความคิดของข้าพระองค์ และทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่ และขอทรงนำข้าพระองค์ไปในมันคานิรันดร์ คุณผู้ฟังครับผู้เขียนพระธรรมสดุดีตอนนี้ขอพระเจ้าที่จะช่วยท่านให้ค้นพบค้นหาจิตใจหรือจิตสำนึกในตัวของท่านเองค้นให้พบว่ามีความชั่วใดๆอยู่ในใจของท่านหรือเปล่า คุณผู้ฟังครับเราทั้งหลาย เมื่อมีจิตสำนึกนั่นหมายความว่าเมื่อเรารู้ว่าการดำเนินชีวิตในทางที่เราชอบในทางที่เรามักจะกระทำกันเสมอๆนั่นก็มักจะปล่อยชีวิตไปตามแนวทางกระแสของความมืดกระแสของความชั่วร้ายความผิดความบาปสิ่งที่ไม่ดีไม่งามซึ่งหลายคนก็บอกว่าในทางต่ำอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราก็จะเปรียบกันว่าถ้าชีวิตของเราไม่ค่อยดีไม่ค่อยงดงามก็จะบอกว่าเดินทางต่ำเดินทางที่อยู่ในความชั่วอะไรแบบนี้ คุณผู้ฟังครับซึ่งโดยปกติธรรมชาติทั่วไป ถ้าอยู่ในกรณีที่มนุษย์เราที่มีจิตปกติไม่วิกลจริตหรือไม่มีความผิดปกติทางจิตนะครับเราทุกคนต้องการอยากจะเดินในทางสูงหรือเดินในทางดีเดินในเส้นทางที่มีความสว่างนั่นคือต้องการทำความดีเป็นพื้นฐานในจิตใจอยู่แล้วแต่จะเนื่องด้วยเหตุใดก็แล้วแต่สุดท้าย ความตั้งใจที่จะกระทำความดีนั้นก็ถูกลบด้วยความชั่วด้วยแนวทางในการดึงเราไปสู่ทางต่ำเสมอ ดังนั้นเมื่อเราต้องการอยากจะได้รับการหลุดพ้นจากเส้นทางแห่งความมืดมนเราก็จะต้องรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังดำเนินอยู่นั้นมันไม่ถูกต้อง แล้วพยายามออกมาจากทางต่ำนั้นมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องเส้นทางที่ใครๆโดยทั่วไปก็เห็นว่าดีนี่เราไม่พูดถึงความเชื่อไม่พูดถึงศาสนาไม่พูดถึงฤทธิ์อำนาจใดๆเลยนะครับแค่พลังอำนาจในจิตใจในกมลสันดานในความคิดของเราเองว่าเรามีกำลังพอที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้บ้างแต่หลายครั้งเราก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่าเราขาดกำลังเราอ่อนแอนั่นเองจึงเป็นเหตุให้ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะล้มลงและก็พลาดไปเดินในทางต่ำอยู่บ่อยๆแต่อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังครับเราขอบคุณพระเจ้าในชีวิตคริสเตียนของเราเรามีพระเจ้าที่จะเป็นผู้ที่คอยฉุดรั้งเราขึ้นมาสู่ในทางของพระเจ้าซึ่งพระเจ้าไม่ใช่เป็นแค่ผู้ชี้ทาง พระเจ้าเป็นผู้สอนผู้ชี้ทางด้วยและเป็นพระผู้ช่วยเราให้มีกำลัง ด้วยกำลังของเราเองแม้จะสอนแม้จะชี้นำเราช่วยอะไรไม่ได้เราทำด้วยกำลังของเราไม่ได้ พระเจ้าเป็นกำลังพระเจ้าเป็นผู้ที่ช่วยเราให้พ้นจากทางต่ำได้ถ้าเราหันมาหาพระเจ้าและรู้ว่าสิ่งที่เราทำตกอยู่ในทางต่ำนั้นเราช่วยตัวเองไม่ได้มาพึ่งพระเจ้า พระเจ้าจะช่วยเราครับ คุณผู้ฟังครับจากเรื่องราวชีวิตของโยเซฟชีวิตของยาโคบและบรรดาพี่ชายทั้งหลายของโยเซฟที่ตั้งใจวางแผนจะกำจัดจะฆ่าโยเซฟให้พ้นทางของเขาแต่ว่าพี่คนนั้นคนนี้หรือจังหวะอะไรก็แล้วแต่พวกเขาก็ไม่มีโอกาสได้ฆ่าเพียงแค่ผลักลงในบ่อซึ่งไม่มีน้ำแล้วพวกพี่ๆก็นั่งลงกินข้าวกินปลากันอร็ดอร่อยไม่สนใจเสียงร้องขอความช่วยเหลือขอความเห็นใจเสียงอ้อนวอนเสียงร้องไห้ของน้องที่ต้องการขอพี่ช่วยเมตตาเขาไม่ใส่ใจกินข้าวไปแบบสบายใจ แต่คุณผู้ฟังเห็นไหมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตาลปัตรเลยเมื่อตอนที่พี่ๆมาซื้อข้าวกับโยเซฟต่อหน้าโยเซฟตอนที่โยเซฟนั้นซักถามไล่เลียงเขาทำน้ำเสียงดุดันซึ่งเวลานี้พี่ๆไม่รู้และจำโยเซฟไม่ได้นะครับแต่โยเซฟจำได้แต่ทำเสียงดุดันต่อว่าพี่ๆว่าเป็นคนสอดแนม พี่ๆยังกล้านะครับบอกว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นบุตรร่วมบิดาเดียวกันเป็นคนซื่อสัตย์ ผู้รับใช้ของท่านมิใช่คนสอดแนม คุณผู้ฟังครับถ้าเราฟังแล้วก็โอเคนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรแต่ถ้าฟังแล้วลองคิดดีๆคิดตามนะครับ พี่ๆเหล่านี้คิดว่าโยเซฟเป็นคนอียิปต์อยู่เมืองไกล ไม่ใช่เป็นคนที่รู้จักเหตุการณ์หรือชีวิตของพวกเขาไม่รู้จักครอบครัวเขาไม่รู้จักประวัติของเขาเหตุฉะนั้นเขาจึงแต่งเรื่องพูดซะสวยงามว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์ ถามจริงๆว่าตอนนี้โยเซฟคิดอย่างไร โยเซฟรู้อยู่เต็มอกว่าพี่เหล่านี้เคยคิดฆ่าเขา เคยคิดทำร้ายเขาและเคยขายเขา และไม่เคยฟังเสียงร้องขอความช่วยเหลือขอความเมตตาจากน้องชายแท้ๆสายเลือดเดียวกัน แต่เขามาบอกว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์ คุณผู้ฟังลองคิดดูเราทั้งหลายซึ่งเป็นมนุษย์ ผมเองก็เป็นทุกคนก็เป็นเมื่อเราไปเจอคนแปลกหน้าคนต่างถิ่นคนที่ไม่รู้จักอดีตไม่รู้จักกำพืชไม่รู้จักพื้นฐานชีวิตของเราเราก็จะพูดเต็มปากเต็มคำพูดได้เต็มที่อย่างมั่นใจเหมือนกับพี่ชายของโยเซฟเหล่านี้นะครับว่าตัวเองไม่มีอะไรไม่มีคดีไม่มีปัญหาอะไร แต่ผมเชื่อว่าต่อหน้ายาโคบต่อหน้าคนคานาอันพวกเขาแทบไม่กล้าที่จะปริปากพูดอะไรว่าเขาเป็นคนชอบธรรมหรือเป็นคนซื่อสัตย์ เพราะมีเรื่องราวมีเหตุการณ์มากมายที่พวกเขาไม่ได้เป็นไปเหมือนที่เขาพูดนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะมาศึกษากันต่อนะครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมปฐมกาลบทที่สี่สิบสองนะครับวันนี้ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังจากข้อที่ยี่สิบหกจนถึงข้อที่สามสิบแปดครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่สี่สิบสองข้อยี่สิบหกถึงข้อสามสิบแปด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เมื่อพวกเขาบรรทุกข้าวใส่หลังลาเสร็จแล้วก็เดินทางไป ครั้นคนหนึ่งเปิดกระสอบออกจะเอาข้าวให้ลากินณที่หยุดพัก ก็เห็นเงินอยู่ที่ปากกระสอบนั้น ผู้นั้นจึงบอกแก่พี่น้องว่าแน่ เงินของฉันกลับคืนมาอยู่ที่ปากกระสอบของฉัน พี่น้องตกใจตัวสั่น หันหน้าเข้าหากันพูดกันว่าที่พระเจ้าทรงกระทำดังนี้แก่เรา จะเป็นอย่างไรหนอ เมื่อเขากลับไปพบยาโคบบิดาของเขาในแคว้นคานาอัน เขาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแก่ตนให้บิดาฟัง ท่านผู้นั้นเป็นเจ้านายของประเทศพูดจาดุดันกับพวกฉัน เหมาเอาว่าพวกฉันเป็นผู้สอดแนมดูบ้านเมือง พวกฉันเรียนว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นคนซื่อสัตย์ หาได้เป็นคนสอดแนมไม่ ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นบุตรร่วมบิดาเดียวกัน มีพี่น้องสิบสองคน แต่น้องคนหนึ่งเสียเสียแล้ว น้องสุดท้องยังอยู่กับบิดาในแคว้นคานาอัน แล้วท่านผู้เป็นเจ้านายของประเทศนั้นตอบว่า เพื่อจะรู้ว่าพวกเจ้าเป็นคนซื่อสัตย์ ให้ทำดังนี้ คือให้คนหนึ่งในพวกพี่น้องอยู่กับเรา พวกเจ้าเอาข้าวไปเพื่อบรรเทาการกันดารอาหารที่บ้านของเจ้า แล้วออกเดินทางไปเถิด จงพาน้องสุดท้องมาหาเรา เราจึงจะรู้แน่ว่าพวกเจ้า มิได้เป็นคนสอดแนมแต่เป็นคนซื่อสัตย์ แล้วเราจะปล่อยพี่ชายไป พวกเจ้ายังจะได้ค้าขายในประเทศนี้ ครั้นพวกเขาแก้กระสอบข้าวออก ก็เห็นห่อเงินของแต่ละคนอยู่ในกระสอบของตน เมื่อเวลาพวกเขากับบิดาเห็นห่อเงินดังนั้นก็ตกใจ ฝ่ายยาโคบบิดาจึงพูดว่า พวกเจ้าทำให้เราพลัดพรากจากลูกของเรา โยเซฟก็เสียไปแล้ว ซิเมโอนก็เสียไปแล้ว แล้วยังจะเอาเบนยามินไปอีกคน เราต้องทนความทุกข์เหล่านี้ทั้งหมด รูเบนจึงบอกบิดาว่า ถ้าลูกไม่พาเบนยามินกลับมาให้พ่อ พ่อจงเอาบุตรชายทั้งสองคนของลูกฆ่าเสีย จงมอบเบนยามินไว้ในความดูแลของลูกเถิด ลูกจะนำกลับมาหาพ่ออีก ยาโคบบอกว่า เราไม่ยอมให้ลูกของเราไปกับเจ้า เพราะพี่ชายก็ตายเสียแล้ว เหลือแต่เบนยามินคนเดียว ถ้าเกิดอันตรายแก่ลูกเราในเวลาเดินทางไปกับเจ้า เจ้าจะพาผมหงอกของเราลงสู่แดนคนตายด้วยความทุกข์ คุณผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่เราได้อ่านผ่านไปเป็นเหมือนเรื่องราวมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับซึ่งพี่ชายก็ดูเหมือนว่าเป็นแค่ตัวประกอบที่จะแสดงท่าทีออกมาตามบทที่เขาควรจะพูดเท่านั้น แต่ว่าผู้ที่มีบทบาทสำคัญในตอนนี้คือโยเซฟและยาโคบนะครับ ส่วนพวกพี่ชายก็พยายามแสดงตัวตนว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนดีทั้งๆที่ว่าการดำเนินชีวิตที่ผ่านไปนั้นไม่ได้ดีหรือไม่ได้ซื่อสัตย์เหมือนปากที่เขาพูดนะครับ ส่วนยาโคบนั้นในด้านหนึ่งเขาก็ยังดูเป็นคนที่สงสารตัวเองและเห็นแก่ตัวเหมือนกับที่เขาเคยเป็นมาอยู่นั่นแหละ ซึ่งเราก็รู้ว่ายาโคบเขามักจะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดและเก่งและคิดวางแผนได้เป็นอย่างดีเมื่อเขากำลังจะเสียเปรียบ แต่ว่าสถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้เป็นสถานการณ์ที่เขาไม่มีสิทธิ์และไม่สามารถที่จะใช้ความเฉลียวฉลาดความเก่งกาจของเขาป้องกันตัวเองหรือทำให้ตัวเองมีความหวังมากกว่านี้ได้ คุณผู้ฟังครับเช่นเดียวกับลูกชายคนโตในเรื่องของบุตรน้อยหลงหายจากพระธรรมลูกาบทที่สิบห้านั้น พี่ชายคนโตได้แสดงตัวตนกับพ่อของเขาว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์เป็นลูกชายที่ทำตามหน้าที่ตลอดเวลาขยันขันแข็งจงรักภักดีต่อพ่อ เช่นเดียวกันพี่ชายคนโตในที่นี้คือรูเบน เขาแสดงตัวตนว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์เป็นลูกชายที่ดีเป็นพี่ชายที่ดีที่พยายามปกป้องน้องชายของเขา แต่แท้ที่จริงแล้วภายใต้สีที่ฉาบหน้าของพวกเขาเอาไว้นั้นเขาปฏิบัติต่อพ่อของเขาอย่างเลวร้ายมาก เพราะว่ารูเบนได้เข้าไปนอนกับภรรยาของพ่อเขา ซึ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดประเวณีและเป็นสิ่งที่ไม่ให้เกียรติกับพ่อของเขา และนอกจากนี้บรรดาพี่ชายรวมหัวกันพรากลูกชายสุดที่รักไปจากอ้อมอกของพ่อ และทำให้พ่อตกอยู่ในความโศกเศร้าทุกข์ทรมานอย่างไม่สมควร และในตอนนี้พ่อ ยังจะต้องมาเผชิญกับการที่อาจจะสูญเสียลูกรักคนใหม่ไปอีกคนหนึ่งก็ได้นั่นคือเบนยามิน ซึ่งความผิดนี้จำเป็นจะต้องได้รับการเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนไม่สมควรที่จะปิดบังหรือซ่อนเอาไว้ คุณผู้ฟังครับชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันเราควรจะสำรวจดูว่าลึกๆลงไปภายใต้ฉากที่ฉาบหน้าของเรา มีอะไรบ้างที่เรามักจะพูดมีอะไรบ้างที่เรามักจะกระทำเพื่อที่จะกลบเกลื่อนความผิดบาปความเลวร้ายความชั่วของเรา มีสิ่งใดบ้างที่เรามักจะกระทำเพื่อจะหลีกหนีไม่ให้คนอื่นค้นพบสิ่งที่เลวร้ายมุมมืดมุมต่ำในชีวิตของเราบ้าง คุณผู้ฟังครับที่เรากลัวเพราะว่ามนุษย์เมื่อเขาเจอสิ่งที่ไม่ดีไม่งามในชีวิตของเราเขาจะซ้ำเติมเขาจะไม่ให้อภัยซึ่งมันก็จะทำให้เราขาดความสุขขาดความมั่นใจในการดำเนินชีวิตต่อไป แต่ข่าวดีก็คือว่าเราสามารถที่จะเปิดใจแบใจของเราออกมาให้กับพระเจ้าโดยไม่ต้องมีสิ่งใดซ่อนเร้นไว้เก็บงำเอาไว้ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าเพราะว่าเมื่อเราสารภาพความผิดบาปและยอมรับว่าเราเป็นคนอ่อนแอ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เมื่อนั้นเองฤทธิเดชของพระเจ้าก็จะเทลงมาในชีวิตของเราเพราะพระคำของพระเจ้าบอกว่าความอ่อนแออยู่ที่ไหนฤทธิเดชของพระเจ้าก็จะปรากฏขึ้นเต็มขนาดที่นั่นขอบคุณพระเจ้าชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเมื่อเรายอมถ่อมตัวลงและยอมให้พระเจ้ากระทำกิจที่ยิ่งใหญ่ผ่านชีวิตของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ฉันไม่รู้พรุ่งนี้เป็นอย่างไร ฉันอยู่ไป เพียงแต่ละวัน แสงสุรี มีหรือไม่สำคัญ อาจแปรผัน ฟ้าเป็นสีดำ อนาคต อย่างไรไม่นำพา ฉันศรัทธา พระตรัสเที่ยงธรรม ในวันนี้ฉันมีพระองค์นำเป็นผู้กำอนาคตไว้ ทุกทุกสิ่ง สำหรับวันพรุ่งนี้ ฉันมีอาจรู้ความเป็นไป แต่ฉันรู้ อยู่อ้อมหัตถ์ของใคร รู้แน่ใจ ใครจูงมือฉัน วันใดชีวิตฉันทุกวันพอง ดุจดังทองฟ้างามผ่องพัน พาระเบา ลงหน้าอัศจรรย์เมฆหมอกรายพลันเป็นสีทอง นาทีนั้น อาทิตย์ส่องจะเจอ จะไม่เกิดน้ำตาเนืองนอง งามระยับ แสงรุ่ง เรืองรอง ประกายทอง ราฟ้าเบื้องบน ทุกทุกสิ่ง สำหรับวันพรุ่งนี้ ฉันมิอาจรู้ความเป็นไป แต่ฉันรู้ อยู่อ้อมหัตถ์ของใคร รู้แน่ใจ ใครจูบมือฉัน ฉันไม่รู้ พรุ่งนี้เป็นอย่างไร อาจนำไป ถึงความยากจน แต่ท่านหนึ่ง ครองฟ้าและสากล ก็คือคน ฉันเดินเคียงข้าง หนทางที่ฉันเดินตามท่านไป ล้วนผ่านใน ทดลองทุกอย่าง ทรงนำฉัน ปลอดภัยตลอดทาง บาปฉันลา ด้วยพระโลหิต ทุกทุกสิ่ง สำหรับวันพรุ่งนี้ ฉันมิอาจรู้ความเป็นไป แต่ฉันรู้ อยู่อ้อมหัตถ์ของใคร รู้แน่ใจ ใครจูบมือฉัน